สวัสดีครับน้องใบเตย
สวัสดีค่ะพี่ต่อยหอย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใบเตยว่านะคะพี่ต่อยหอยและเพื่อนๆจะต้องชอบกินแพนเค้กเหมือนใบเตยแน่ๆเลยค่ะ วันนี้ใบเตยจะมาทำแพนเค้กวาไรตี้ค่ะ มันจะต้องอร่อยและน่ากินที่สุดในโลกเลยค่ะ ผสมแป้งโฮลวีตนะคะ น้ำตาลทราย ผงฟู และเกลือ นมข้นจืดที่มีคุณภาพ เพื่อให้เนื้อแพนเค้กเนียนนุ่ม หอมมันค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ไข่ ใส่นมสดและน้ำมัน คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะแบน ใช้ทัพพีตักแป้งแพนเค้กหยอดลงไป พอเพื่อนๆเห็นมีรูอากาศที่แป้งแพนเค้กก็พลิกกลับอีกด้านเลยนะคะ แป๊บเดียวก็ได้แพนเค้กแสนอร่อยแล้วค่ะ ตกแต่งตามใจชอบเลย ทำก็ง่าย ทานก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ
โอ้โห กลิ่นหอมน่าทานจัง นอกจากได้โปรตีนจากวิตามินดีจากนมข้นจืดแล้ว ยังเพิ่มคุณค่าอาหารด้วยผลไม้ หรือของโปรดของน้องๆได้ตามใจชอบ เป็นเมนูง่ายๆแต่สร้างสรรค์ได้หลากหลายดีจริงๆเลยนะครับ
อร่อยหอมมันที่สุดเลยค่ะ